สวัสดีครับชีวิตยามลงผักน้อยก่อนกลับบ้านเล็กน้อยบ้านน้ำแทงครับ ช่วงขอผ่อนคลายครับว่าซั่น
แม็กไปซื้อไหม
ยังยัง
ทำไมกูซื้อมา
ค่ะมันบ่มีเพลงให้
โต้บ่เต้นบ่โต้ปาดในโต้คนน่ะ
โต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 ยกหัวดู
เต้าโตอยู่เอ้า เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า
เอาไปห่วงขวานมวยหยางทักษิณไปแม่หัวด้วยความสุขคู่กับหัวเป็นน้ำพวกเธอนะเอารถตามสบายในคลิกเต้นบ่ได้คลิกนั่นน่ะในแม่ก็ได้เอาแม่แม่ทักษิณ
ตัวอยู่ครับ
ป้าแต่งตัวปั่นไปลำเงินล้านเงินแสนอีพอกูเอ้ย <laughs> อีพอกูเอ้ยมาแต่แม่ อุทยาหัวเราะทำไมอุทยามาแต่แม่ <laughs> ชีวิตเนาะความสุขระหว่างความสุขระหว่างครูกับนักเรียนจักผู้ใดอันนั้นกลัวกันเดี๋ยวนี้
นี่กระบวนเต้นบอกเขารู้
นะครับ
โดไปโดหาคู่ก็บ่เปิดเพลงนะ
ต้องไปใส่ก่อนโอ้ยทักษิณเอ้ยกูสอนสอนชาติลูกศิษย์ลูกหาเจ้าของเด้
มากมาก
เอ้ยเพิ่นน่ะนายคิกก็ได้โอ้ย
ไม่เอากูดู ตอนเกมได้บ่เดี๋ยวกูครับ
เป็นยังส่งฮัดบ่คำโอ้ยส่งฮัดโอ้ย
การที่รับโอ้โห
โอ้ยครูก็บ่คิดว่าลูกศิษย์ลูกหาครูสิเป็นบ้าปานนี้ โอ้ยครูก็สอนว่าเป็นคนดีแต่เฮาเนี่ยมีความสุขเนาะหัวเนาะเพิ่นน่ะสวรรค์ซ้อนชาติหลายชีวิตชีวิต เอ้ยธรรมดาละเนาะความสุขเนาะเป็นการระบายครับเป็นระบายเนาะเราเรียนมาทั้งวันแล้วนะครับ เอ้ยสวรรค์ซ้อนชาติชีวิต โอ้ยเนาะคิดว่ามวนเนาะจังเฮ็ด เอาเต้นไปหัวไปบัดมันจะไปสิเป็นบ้าได้บัด <laughs> ระหว่างครูกับนักเรียน ท่านนะโอ้ยเพิ่นละ <laughs> เอาละเด้อพี่
กินขี้ทุกวัน
ลูกศิษย์ลูกหาครูกับคักเว้ย เออ
พอแล้วครับ
พอแล้วครับ มือนี่ผมพวกผมเมื่อยแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครูตุ๊คนนอนนาด้วยนะครับ